สวัสดีครับ ผมธีนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ผืนป่าแห่งหนึ่งนะครับ และจุดที่ผมได้นั่งอยู่นี้นะครับ ก็อยู่บนต้นชงโคป่านะครับ ที่ความสูงเนี่ยเราๆจะหกเมตรนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขันห้างนอนใช้ชีวิตในป่าหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าตรงที่ผมอยู่เนี่ยความสูงราวๆหกเมตรจริงหรือเปล่านะครับผม และนี่ก็เป็นความสูงประมาณหกเมตรนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยลงไปเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับ ต้นนี้นะครับก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่ากิ่งของต้นชงโคป่าเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวนะครับ ขึ้นมาแล้วก็จะมีความโค้งลงมาฝั่งนี้นะครับ ซึ่งเหมาะมากๆเลยนะครับ ที่จะสร้างที่พักบริเวณอย่างจุดนี้นะครับ ผมที่ผมเหยียบอยู่นี้เลยนะครับ วันนี้ท้องฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะแจ่มใสเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตอนเย็นเนี่ยจะมีฝนมาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก้อนเมฆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ แถวบ้านผมนะครับ ช่วงนี้ฝนตกลงมาเกือบทุกเย็นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับห้างก็เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพักอาศัยได้แล้วนะครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงพอสมควรเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าฝนกำลังจะมานะครับ เพราะว่าลมพัดแรงมากเลย อยู่บนที่สูงแบบนี้นะครับ เวลาลมพัดมาแรงๆเนี่ยก็มีเสียวๆเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะกางไฟชี้ได้หรือเปล่า คิดว่าน่าจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าลมพัดแรงมากเลยนะครับ ก็รอดูก่อนนะครับว่าจะมีฝนเนี่ยตกลงมาหรือเปล่า แล้วก็ถ้าตกลงมาเนี่ยจะตกหนักไหม วันนี้ผมก็ได้ติดเสื้อกันฝนมาด้วยนะครับ ก็อาจจะคลุมพวกกระเป๋าไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็คืนนี้เนี่ยผมก็จะนอนตรงนี้เลยนะครับ คิดว่าตอนดึกๆก็น่าจะไม่ตกหรอกครับ อาจจะตกแค่ช่วงประมาณเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็ลมพัดเย็นสบายเลย ฝนก็ได้ตกเม็ดลงมานะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ซึ่งตอนนี้กระเป๋าเนี่ยผมก็ได้เอาไฟชีทเนี่ยคลุมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตกจริงๆด้วยนะครับ ตอนนี้ลมพัดแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวใส่เสื้อก่อนนะครับผม ถ้าฝน โอ้กว่าจะหยุดเนี่ยถือว่ากินเวลานานพอสมควรเลยนะครับตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งยังหกโมงเย็นเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็รู้สึกเริ่มที่จะหิวแล้วนะครับ อากาศดีมากนะครับ วันนี้ผมได้ห่อข้าวมาจากบ้านนะครับมีน้ำพริกมาด้วยนิดหนึ่งแล้วก็มีกะหล่ำปีติดมาด้วยค่อยมาคิดกันนะครับว่ากะหล่ำปีเนี่ยจะทำอะไรกินดีนะครับพักผ่อนสักทีนะครับวันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมากินข้าวกันทำอะไรกินกันนะครับแล้วก็จะได้เวลาที่ผมเนี่ยจะได้พักผ่อนสักทีนะครับวันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ มาเจอกับฝนอีกนะครับทั้งหนาวนะครับซึ่งผมก็เปียกฝนพอสมควรเลยนะครับพรุ่งนี้กลับไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นไข้หรือเปล่า กลับถึงบ้านก็คงจะต้องรีบกินยานะครับ นี่เลยห้างตรงนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะ แข็งแรงนะครับอาจจะโยกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เป็นอันตรายนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ หลังฝนตกเสร็จนะครับอากาศเย็นสบายมากเลยนะครับแล้วก็สดชื่นมากๆเลยนะครับคิดว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยฝนน่าจะไม่ตกแล้วนะครับผมก็จะนอนโดยที่ไม่กางไฟชีตนะครับ สดชื่นมากๆเลยนะครับถือว่าเราเนี่ยได้อยู่กับธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมในป่าที่เงียบสงบนะครับผมนี่อากาศหลังจากที่ฝนตกเสร็จนะครับทุกอย่างน่าดูเย็นสดชื่นไปหมดเลยนะครับผมนี่น้ำค้าง ในค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะอยู่บนห้างนี้เลยนะครับจะลงอีกทีหนึ่งก็ตอนเช้าเลย ซึ่งห้างเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็พออาศัยได้หนึ่งคนนะครับในการขัดห้างนะครับคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเล่าๆต่อกันมานะครับว่าไม่ให้เราทำสบายเกินไปนะครับ ทำแค่พออยู่ได้นะครับก็เป็นแค่ความเชื่อของคนสมัยโบราณนะครับ ว่ากันว่าถ้าเราทำสบายเกินนะครับมันก็จะดูเป็นการลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางนะครับผมซึ่งในการทำห้างนะครับวันนี้ผมก็ทำแค่ให้เฉพาะนั่งได้นะครับแล้วก็อาจจะนอนได้หนึ่งคนน่ะน่าจะพอดีนะครับผมคิดว่านะ นี่เลยนะครับค่อนข้างจะสูงพอสมควรเลยนะครับ เอาหมวกมาใส่หน่อยดีกว่าเดี๋ยวมากินข้าวกันดีกว่าแล้วก็จะได้พักผ่อนกันนะทุกคนผมก็รู้สึกว่าวันนี้เหนื่อยมากๆเลยนะครับ ก่อนนะครับว่ายังสามารถกินได้อยู่หรือเปล่า นี่นะครับ ข้าวยังกินได้อยู่นะครับแล้วก็มี น้ำพริกนะครับมีกะหล่ำปีด้วยนะครับครึ่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะ ทำกะหล่ำปีผัดน้ำปลาดีกว่านะครับทุกคนผมรู้แล้วจะทำกะหล่ำปีผัดน้ำปลานะครับ ลงมือเลยดีกว่านะครับ ครับมีกะหล่ำปีผัดน้ำปลานะครับ กินกับข้าวสวยแล้วก็มีน้ำพริกปลากระป๋องนะครับผมมากินข้าวกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมหิวมากเลยนะครับ กินข้าวในป่า ว่าสุดยอดแล้วนะครับผม กะหล่ำปีผัดน้ำปลาอร่อยมากครับมีความหอมน้ำปลา แล้วก็กินกับพริกเนี่ยเข้ากันดีมากเลยนะครับ นี่เลยนะครับผม อร่อยมากครับ หมดเกลี้ยงเลยนะครับ อร่อยมาก ค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็จะเอากระเป๋า นี่ก็เป็นที่นอนของผมในค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็จะเอากระเป๋าเนี่ยนะครับ เอาไว้เป็นหมอนนะครับผม แล้วก็ไว้นะครับผม นี่เลย ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ วันนี้เมื่อยมากเลยนะครับผม ในค่ำคืนนี้ผมก็จะขอพักผ่อนแล้วนะครับ แล้วก็เจอกันอีกทีหนึ่งก็พรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ คืนนี้หลับก็มีเปียกๆนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็เย็นสบายนะครับสำหรับเช้านี้เนี่ยผมก็เก็บข้าวของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่จะเตรียมตัวเดินลงจากห้างนี้เพื่อเดินทางกลับบ้านนะครับ เพราะว่าวันนี้ตอนเที่ยงๆเนี่ยผมก็มีงานต้องทำต่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ